สรุปเรื่องของคุณสามารถนะครับที่เป็นเกี่ยวกับลายหลุดของพรรคพลังประชารัฐเนาะอ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังจริงๆแล้วเรื่องไม่ได้มีอะไรหรอกครับก็ มีกลุ่มไลน์ใน พรรคพลังประชารัฐนี่แหละที่เป็นสสเนาะเขาก็รวมกลุ่มกันเขาก็รู้สึกไม่โอเคกับการไปให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับพรรคเนี่ยแหละเพราะว่าจริงๆถ้าไปดูเนี่ยพรรคพลังประชารัฐเองเนี่ยนะครับก็ถูกตั้งคำถามหลายครั้งเนาะว่าเฮ้ยยังโอเคไหมกับทางพรรคเพื่อไทยซึ่งทางท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็ยืนยันมาโดยตลอดว่าเฮ้ยจริงๆพรรคเพื่อไทยกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยโดยเฉพาะร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าซึ่งเป็นคีย์แมนนะเป็นคนที่ประสานงานต่างๆเกี่ยวกับเกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐเนาะกับทางพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆโอ้ก็ยังสมัครสมานสามัคคีกันอยู่แต่ว่าณขณะนี้เองเนี่ยก็เรียกว่ามีแรงกระเพื่อมนะครับจาก บุคคลที่ไม่ใช่สสทีนี้เนี่ย ร่วมรัฐบาลกันอยู่เธอเข้าใจไหม คนเขาก็เลยมาถามว่าเอ้าแล้วเหมือนกับอารมณ์ว่า อยู่วันดีคืนดีก็จะมาด่ากันเองอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มามาแห่กันเองเขาก็รู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็นเหมือนกับมารยาททางการเมืองนิดๆเออประมาณนั้นซึ่งทางคุณสามารถเองเขาก็บอกว่าเขาเคลื่อนไหวในนามบุคคลคนที่เขาสนับสนุนก็คือพลเอกประวิตรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคพลังประชารัฐทำนองนี้ ซึ่งวันนี้ก็มีการพูดคุยกับทางคุณสามารถประเด็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อการยุบพรรค เราเขาก็บอกว่าตอนณขณะนี้กลายเป็นว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าสมมติว่าถูกยุบขึ้นมาแล้วสสทั้งหมดเนี่ยหันมาสนับสนุนยกมือโหวตให้พลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีมันก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองได้ซึ่ง มันอาจจะเป็นไปได้ยากนิดนึงเพราะว่า อาจจะพูดตรงๆอ่ะ งูเห่าอ่ะก็ถูกพิสูจออกมาแล้วว่าย้ายไปแล้วเนี่ย ตุ๊บกันไปยกแผง คือถ้าไปเนี่ยก็คือจะอยู่ได้แค่นั้นก็คือเป็นเหมือนการตัดอนาคตทางการเมืองตัวเองไปในตัว อันที่สองก็คือถ้าสมมติว่า ในกรณีในลักษณะแบบนี้เนี่ย เหลือระยะเวลาอีกไม่กี่ปีก็จะเลือกตั้งใหม่ประมาณสามปีเนาะ กระบวนการต่างๆเนี่ยต่อให้อะไรยังไงเนี่ยทางพรรคก้าวไกลต่อให้ยุบหรือไม่ยุบเนี่ยก็แน่นอนว่ารอบหน้าก็ ก็น่าที่จะได้เสียง ที่ที่ที่โอเคอยู่แล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นการไปสนับสนุนตรงนั้น ถ้าเขาจะร่วมกับพรรคพลังประชารัฐเขาก็ร่วมไปกับเพื่อไทยตั้งแต่จัดตั้งรัฐบาลตั้งแต่แรกแล้ว อะไรทำนองนี้เนาะประมาณนี้แหละซึ่งอ่ะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าสถานการณ์ทางการเมืองอ่ะมันมีห้วงเวลาเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินยุบพรรคในวันที่เจ็ดเรื่องของเอ่อนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินเนาะในการตั้งคุณพิชิต เอ่ยอะไรเอ่ยนะแต่ ทางท่านนายกเองก็ได้กุนซือนะ อืมเป็นอาจารย์วิษณุมานะ ก็มีข้อโต้แย้งมากมาย ทางกฎหมายส่งไปอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าเดือนสิงหาคมเป็นการเมืองร้อนระอุอ๋อ มีอเจนดาพ่อใหญ่พ้นโทษแต่พ่อใหญ่พ้นโทษก็ปกติ นะตอนนี้แกพักโทษอยู่แต่ว่าพ้นโทษก็คือเพิ่มเติมอาจจะไปเยี่ยมนายกปูได้ บินเอ่ยอะไรเอ่ยก็เป็นผู้บริสุทธิ์ไปทั้งนั้น